อาการแบบปวดแสบในในท้องอะค่ะปวดแล้วก็เหมือนกับมีอาการคลื่นไส้ด้วย ไปหาหมอตอนแรกก็หาหมอทั่วไปก่อนนะคะ เขาก็แนะนำบอกว่าให้เอายากลับมากินก่อนแต่แบบไม่ทันถึงอาทิตย์นะคะต้องไปอีก
อืม อืม
<laughs> ไม่ดีขึ้นเขาก็เลยแนะนำไปหาหมอเฉพาะทาง
คือ
คือที่ว่าเฉพาะทางพวกโรคพวกลำไส้พวกกระเพาะโดยตรงนะคะ
อ๋อเพื่อทำการตรวจ
ค่ะ ใช่
อ่าฮะแล้วแล้วได้ไปหาไหมฮะ
ไปค่ะตอนแรกไปคือเขาก็จะเป็นแบบให้กลืนแป้งก่อน
อืม
ว่าสงสัยจะเป็นจริงไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ประมาณประมาณสามสี่เดือนเขาก็นัดให้ไปเอายาอยู่ประจำอะค่ะ
ครับ
แล้วประมาณสักสามสี่เดือนเนี้ยเขาก็ให้อุลตราซาวด์อีก
อืม
ว่ามัน
เห็นอะไรบ้างฮะ
เขาก็บอกเป็นแผลในกระเพาะ
ขนาด
ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ประมาณสองจุดหรือสามจุดประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้แต่ประมาณสองจุดสามจุดเลย
แต่คือแต่ละจุดไม่ใหญ่มากเผ็ด
เสร็จแล้วใครมาบอกครับว่าบิมมันจะช่วยได้
อืมพอดีมีเพื่อนที่ทำอยู่ตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ
เขาก็แนะนำก็ลองทานเช้าสองเย็นสองอะค่ะสีเขียวค่ะ
สีเขียวอยู่นานแค่ไหนฮะ
ประมาณสองสามอาทิตย์ก็รู้แล้วว่าแบบเราทานเผ็ดได้
แล้วพอทานเข้าไปแล้วก็ดีขึ้น
ค่ะ
ทั้งๆที่รสจัดก็ยังทานได้
ได้ก็ทานปกติ
ทานไม่ตรงเวลาก็ดีขึ้น
ค่ะ
เอ๊ะจะทำให้เสียนิสัยไหมฮะอาจารย์พิเชษฐ์
ครับก็ ประทังประทังไว้หน่อยก็ดีนะ
<laughs>
<laughs> ผมว่าพอกินเข้าไปเนี่ยอาการของเธอเนี่ยดีขึ้นเร็วกว่าการที่เขาใช้ยา
ใช่ค่ะ
ครับ
เขาเพราะการออกฤทธิ์ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมันต่างกันกับที่ยา ยาเขารักษาอาการที่ปลายเหตุ
อืม
ของเราไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับ
ครับ
เวลาเป็นแผลในกระเพาะเนี่ยมันเป็นแผลอยู่แล้วมีอาการอักเสบอยู่นะครับ
อืม
อืมค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเราเข้าไปแล้วมันก็จะไปปรับระดับเม็ดเลือดขาวนะฮะ
ครับ
ที่ไปหลั่งสารที่ทำให้เกิดการอักเสบเนี่ยลดน้อยลง
อืม
ไปหลั่งสารอีกตัวหนึ่ง ซึ่งทำให้ไปกดการหลั่งสารที่ทำให้เกิดการอักเสบ เพิ่มขึ้นนะฮะคือ
ค่ะ
วิธีการอย่างเนี้ยร่างกายได้มีการปรับระดับการสร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ
นะอย่างธรรมชาตินะครับ
อืม
เพราะเราจะค่อยๆรักษาแผลรักษาอาการอักเสบไปเรื่อยๆด้วยตัวเราเอง แต่ข้อแตกต่างระหว่างผลิตภัณฑ์ของบิม กับยา
อืม ครับ
อาจจะมีตัวหนึ่งก็คือว่า ใน Operation บิมสีเขียวเนี่ย มันมีสารซึ่งสามารถที่จะไปฆ่าเชื้อ Helicobacter pylori
อืม
ซึ่งไปเกาะกินผนังลำไส้อยู่ใช่ไหมอาจารย์ ซึ่งจะทำให้เกิดการ ทำให้มีการอักเสบที่ลำไส้อยู่ตลอดเวลา
เป็นแผล
เป็นแผลอยู่ตลอด
อืม
อ๋อ
เวลา โรคกระเพาะอาหารทั้งหลายแหล่โรคกระเพาะลำไส้ เมื่อมีเชื้ออยู่เนี่ย
ครับ
มันก็จะกลับมาเป็นอยู่เรื่อยๆแหละ
อืม
กินยาลดกรดอะไรเนี่ยถ้าหากไม่ฆ่าเชื้ออยู่ตรงนี้วันดีคืนดีมันก็เป็นอีก แต่แคปซูลที่เราใช้เนี่ยมันจะจัดการกับเชื้อนี้ชัดเจน